ศาลสั่งริบรถฮาเลย์ของหนุ่มขี่โชว์ปล่อยมือกลางถนนเยาวราช ตำรวจเผยจ่อโดนอีกหลายข้อหา พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรี นิธิธร จินตกานนท์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้แถลงผลการกวดขันจับกุมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮาเล่ปล่อยมือกลางถนนเยาวราช ศาลสั่งริบรถของกลาง ทั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าจากคลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ โพสต์คลิปวิดีโอชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์เดวิสัน พร้อมทั้งยืนบนตัวรถกางแขนทั้งสองข้างโบกมือไปมาขับขี่รถมาตามถนนเยาวราชมุ่งหน้าไปทางแยกเฉลิมบุรีในช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสร้างความอันตรายให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมาเป็นอย่างมาก โดยพันตำรวจเอกพนมเชื้อทองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยสองและเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนได้ทำการสืบสวนจนสามารถพิสูจน์ทราบตัวผู้กระทำผิดได้คือนายกฤษดากรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ขับขี่ตามคลิปวิดีโอที่ปรากฏจริงต่อมาให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยสองดำเนินคดีผู้ต้องหาในข้อหา หนึ่ง ขับขี่รถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สิน สอง ขับขี่รถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดาหรือไม่อาจแลเห็นทางด้านหน้าหรือด้านหลังด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัย สาม ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น สี่ ใช้รถที่จดทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้เสียภาษีประจำปีสำหรับรถให้ครบถ้วนถูกต้องภายในเวลาที่กำหนด และ ห้า ใช้รถที่ไม่ได้จัดให้มีการประกันความเสียหายตามที่กฎหมายกำหนด โดยเบื้องต้นนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องต่อศาลแขวงปทุมวัน ศาลมีคำพิพากษาปรับ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง และศาลสั่งริบรถจักรยานยนต์ของกลางนอกจากนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าปัญหาการแข่งรถในทางเป็นปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก หากท่านใดพบเบาะแสการขับขี่รถในลักษณะประมาทหวาดเสียว ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองหรือผู้อื่น และการมั่วสุมรวมตัวแข่งรถในทาง สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือสามารถส่งคลิปวิดีโอหลักฐานมาทางเพจ Facebook ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปกตร ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะมีเงินรางวัลนำจับ สามพัน บาทให้กับผู้แจ้งในกรณีที่มีการจับกุมได้